สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ประจำวันนี้นะครับ ก็คือวัน อังคารที่ 8 ธันวาคมนะครับ ซึ่งอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุกกี้รสมาการองนะครับ ซึ่งคุกกี้รสมาการองในวันนี้นะครับ ก็ได้มีการอัปเกรดนะครับ ก็คือความสามารถเนี่ยคะแนนเยอะขึ้นนะครับ ที่จริงตัวคุกกี้รสมาการองเนี่ยก็คือ มันมี candy อยู่แล้วเนาะนะครับ แต่ ได้มีการอัปเกรดนะครับ ความสามารถนะครับก็คือคะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง สำหรับพร candy นะครับ ผมก็ได้ใช้พรเนี่ยเนาะเป็น ทำลายเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวางนะครับที่จริงอยากได้เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนะ แต่ รู้สึกว่า Legendary จะออกยากนะสำหรับคุกกี้ตัวนี้นะครับผมก็เลยเอาพรนี้ไปก่อนละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู คุกกี้ challenge กันเนาะเดี๋ยวจะได้ไปลอง test คะแนนกันนะครับว่า คะแนนแบบ เยอะขึ้นประมาณไหนนะฮะ อันนี้ก็รับรางวัลจาก challenge ของคุกกี้โดนัทอวกาศนะฮะ มาโอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กันเนาะ สำหรับ สมบัตินะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าอันดับ top เขาใช้สมบัติอะไรกัน โอเคหลักๆที่ผมเห็นนะมี กระจกนะฮะ เป็นสมบัตินี่ฮะก็คือกระจก วิเศษวายร้ายนะฮะแล้วก็ ชิ้นต่อไปจะเป็น พรมนะฮะพรมวิเศษนะฮะ รู้สึกจะเห็นเยอะเลย โอเคชิ้นที่2เป็นพรมนะฮะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะฮะรู้สึกจะเป็น ตัวนี้ฮะ อันนี้นะฮะโลเค้กเยลลี่หมีสายลุงนะฮะ มาโอเคเดี๋ยวเรามา test กันนะฮะว่า คะแนน ดีขึ้น เยอะประมาณไหนนะฮะ สำหรับคะแนน ประมาณ30กว่าล้านนะฮะแสดงความสามารถ1ทีนะฮะ จากที่ผมดูเมื่อกี้ประมาณ30กว่าล้าน ก็คะแนนเยอะขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยฮะ โอเค bonus time ฮะ ก็ถือว่าคะแนนใช้ได้นะ แป๊บเดียว200กว่าล้านแล้วฮะ โอเค bonus time ส่งท้ายฮะ ก่อนเลือดหมด โอเค ได้ไป 423 ล้านนะครับ ใน challenge ของคุกกี้รสมาการองนะฮะ อ่ะ รับของรางวัลทั้งหมดนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับ top 10% นะฮะ แต่ถ้าอันดับ top รวมก็คืออยู่ top 5.5 นะฮะ โอเค รู้สึกว่าในของรางวัลนี่คือจะมีสุ่มได้สมบัตินะ เดี๋ยวเราไปสุ่มสมบัติกัน โอเค ไปที่กาชานะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าจะได้สมบัติอะไรนะฮะ เดี๋ยวพอได้สมบัติซ้ำนะ ผมก็จะนำผลึกสมบัติเนี่ยมาเอาไว้เก็บเอาไว้ตีกรอบสมบัตินะฮะ โอเค อันนี้ซ้ำหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวต่อไปไปดูกันนะคะว่ามีอัปเดตอะไรมาอีกนะสำหรับอีเวนต์นะฮะ โอเค กิจกรรมอันนี้กลับมาแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมโหวตนะครับคุกกี้ ประจำปี 2020 นะครับ หรือปี 2563 นะครับ ก็คือเราสามารถ โหวตได้นะครับว่าเราชอบคุกกี้ตัวไหนนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ตารางเนาะ ก็คือเหมือนประมาณว่า battle กันนะฮะ สู้กันนะครับ รู้สึกจะมีอยู่ทั้งหมดกี่คู่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอ้หลายคู่นะ 51 52 53 54 55 โอเค มีทั้งหมด 55 คู่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นคุกกี้รสพีชนะครับ เข้ารอบโดยไม่ต้องแข่งขัน อ๋อเหรอ มีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด9ตัวนะครับที่เข้ารอบโดยไม่ต้องแข่งขันนะครับส่วนที่ต้องแข่งขันเนี่ยคือมีทั้งหมด50กว่าคู่ถือว่าเยอะนะ ส่วนอันนี้เป็นรางวัลในการโหวตนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะแจกเพชรนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเพชร โอเคเดี๋ยวเรามาโหวตกันเนาะ คุกกี้แวมไพร์กับหมันฝรั่งเหรอ ผมชอบแวมไพร์นะ อันนี้คือเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับก็คือเพื่อนๆชอบ คุกกี้ตัวไหนเนี่ยคือสามารถโหวตได้เลยนะครับ รู้สึกว่าหลังจากที่เราโหวตเนี่ย มันจะมีการบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับว่าคุกกี้ ตัวเนี้ยมีคนโหวตจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Rockstar กับวิปปิ้งครีมผมชอบ Rockstar นะ อ๋อแต่วิปปิ้งครีมเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะ คุกกี้เจ้าหญิงกับคุกกี้หมาล่า ผมชอบหมาล่าโอเค อันนี้ผมชอบครัวซอง ผู้กล้าหาญกับหัวหอมเหรอ แต่ผมชอบพระเอกนะ ถึงหัวหอมเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่าแต่ก็ผมชอบพระเอกอะ ชอบพระเอกของเกมโอเคอะโวคาโดกับล็อบสเตอร์ ผมชอบอะโวคาโดนะฮะ อ๋อมีทั้งหมด55คู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอโหวตถึงสัก10คู่แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปดูอย่างอื่นนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเคผมชอบเกาลัดนะฮะ อันนี้ชอบนางฟ้าทะเล อันนี้ชอบ Popping Candy นะฮะ อันนี้ผมชอบครีมโยเกิร์ต เนี่ยฮะแต่ละคู่ก็จะบอกว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะฮะมีคนโหวตไปจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้ผมชอบ วอลนัทนะฮะ อันนี้ผมชอบโดนัทอวกาศเพราะว่าคะแนนดีมากฮะพอมีการอัปเกรด คะแนนนะฮะอันนี้ผมชอบจอมโจรโอเค อันนี้ผมชอบ robot คุกกี้รสไอออนนะฮะ10กว่าคู่แล้วเหรออ่ะอีกสักคู่แล้วกันเนาะอันนี้ผมชอบ ชีสเค้ก อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปโหวตกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมคุกกี้แห่งปีประจำปี 2020 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุกกี้ตัวไหนจะได้เป็นแชมป์นะครับก็คือคุกกี้ตัวไหนเนี่ย จะเป็นคุกกี้ที่มีคนโหวตมากที่สุดนะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเหมือนเป็นการเดินตารางนะครับ ซึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนาะของรางวัลมีอะไรบ้างนะฮะ ในการ เดินครบรอบนะฮะ ก็จะเป็นการเดินครบ9รอบนะครับ เดินครบ1รอบจะได้เพชร500นะครับ3รอบได้กลับมากระลอง15ตัวนะครับ เดินครบ5รอบนะครับ จะได้คุกกี้มากระลอง15ตัว7รอบนะครับ จะได้ผงเวทมนต์ 3,000 นะครับ แล้วก็สุดท้าย9รอบจะได้กุญแจ สุ่มเพชรนะ สุ่มสัตว์เลี้ยง1อันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาทำ อีเวนต์ตรงนี้ได้เนาะ นี่ฮะ ก็ทอยลูกเต๋านะครับ เป็นการเดินไปเรื่อยๆฮะ ให้ครบรอบนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ นี่ก็จะเป็น challenge กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น challenge ในการแข่งชิงถ้วยนะครับ แข่งชิงถ้วยเพื่อ รับเหรียญเนี่ยฮะ เป็นเหรียญสีแดงๆเนี่ยฮะ เหรียญบีรูทนะครับ ซึ่งพอเราได้เหรียญมาปุ๊บ เราก็นำมาแลกของพวกนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เพื่อนๆมาสามารถมาทำอีเวนต์ตรงนี้ได้เนาะนะครับ อันนี้เป็น เป็นอีเวนต์เพิ่งอัปเดตไปเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนะฮะโอเค โดยรวมอัปเดตในวันนี้ก็มีการเพิ่ม น่าจะเพิ่มมาแค่นี้แหละ ก็คือมีกิจกรรมคุกกี้แห่งปีนะครับ ตามจับต้นกล้าบีรูทนะครับ แล้วก็ เป็นการเดินกระดานนะครับของคุกกี้ มาการองนะครับ แล้วก็รวมถึงอัปเกรดตัวคุกกี้รสมาการองด้วยนะครับ ก็คือคะแนนเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูประกาศก่อนนะฮะ เอาเกมเด้งฮะ นั่นไง <laughs> ว่าละฮะ เกมเด้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่งท้ายเนาะ เกมเด้งนิดนึงฮะ อ่ะโอเคมาละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงเนาะสำหรับ ตรงอัปเดตตรงนี้นะฮะอ่ะอันแรกก็จะเป็นคุกกี้มาการองนะครับเป็นเวอร์ชันอัปเกรดเนาะก็คือคะแนนเยอะขึ้นนะครับ โอเคหลักๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ถ้าผมรีวิวตกหล่นตรงไหนไปนะครับก็สามารถ เสริมกันเข้ามาใต้คลิปด้านล่างได้เนาะนะครับโดยรวมก็อัปเดตใหม่น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับโอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามา รับชมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับแล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ